ตุกตุก <laughs> อะไรคะ
เปล่าค่ะ
เป็นอะไร
โอเค
โอเคอยู่ หรือโอเคเลย
โอเคเลย
เออ
โอเคเลย
ก็มันก็ต้องมี feel แบบเราเป็นนักท่องเที่ยวไง feel แบบหนุ่มจีนนะหนุ่มจีนหนุ่มจีนสาวจีนเออ
เจนจาดิจ้า
<laughs> ไม่ไหวลองนั่งตุกๆบ้างชิวๆเออขี้เกียจขับรถไม่ใช่อะไรค่ะทุกคนจอดรถไว้ที่พารากอนแล้วก็แบบ feel กินลมชมวิว อากาศดีมากเมืองไทย
ดีมาก
<coughs> อากาศอากาศดีมาก
confirm
ยามเย็นนะคะอืม ชิวออกเธอทุกคนสา จ้าจ้าดีจ้า ไฟแดงนานมาก อืม เรามันคลองอยู่ตรงนี้เองมาจากสยามมาตรงนี้แต่ว่าขี้เกียจเดินไงเออแบบนี้ เออ ทำไมอ่ะ คนสวย คนสวยเหมาะกับการนั่งตุกตุก เออ เก๋ๆ ทันทีเลี้ยวซ้ายเลย
โอ๊ย
ขับรถน่ากลัวมาก โอ๊ย
ยกเหรอ
ใจเย็นนะคะ ทุกอย่างโอเคค่ะ จอดตรงไหนคะ เออ
เออเออ
เออ เออ
เออ ทุกอย่างโอเค
ทุกอย่างโอเคค่ะ
ใช่
มันต้องมี feel นะคนเราอ่ะ
ชอบอ่ะ
เออ
เดี๋ยวให้เขาวนกลับมารับอีกรอบหนึ่งนะ
ขอเบอร์ไว้ด้วยค่ะ อืม อย่า เออ อย่าลืมไปเปลี่ยนท่อใหม่นะคะ ท่อดังเกินไปค่ะ โอ๊ย ตายแล้วลูกคุณหนูอย่างเรา ต้องมานั่งอะไรเนี่ย มันไม่ได้นะ
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค
ตรงไหน